ทำไมชุดเบาจัง
คือ
นี่เริ่มหรือยัง เริ่มเลยเหรอ
ทำไมชุดเบา
เออก็ดู
สำหรับตำแหน่งที่พี่เพิ่งได้มา
ไม่ใช่ค่ะ
ครับผม
เออ
อ่ะพร้อมยังคะทุกคน
เอามา เสนอตัวแล้ว
ครับ
อ่ะไปเลยค่ะพีค่ะเสนอตัวค่ะลูก
เสนอตัวนะครับ ก็เป็นซิงเกิลใหม่ครับผม เพิ่งปล่อยไปได้ประมาณ 2 วันแล้วครับ เป็นซิงเกิล Comeback ในรอบ 6 เดือนครับผมของ
Comeback ในรอบ 6
comeback ด้วยเหรอ
Comeback ในรอบ 6 เดือนของ
เออ
PP Krit Entertainment ครับ
ที่มาของซิงเกิลนี้พีทำไมถึงต้องใช้คำว่าเสนอตัว
คือจริงๆเริ่มต้นจากอยากทำเพลงที่มันเร็วขึ้นก่อน อยากทำเพลงที่มันมีจังหวะมากขึ้น เพราะว่าทุกๆคนก็จะเห็นเพลงพีเป็นแนวประมาณ medium มาตลอด ไม่ว่าจะเป็นลังเล Fireboy หรือว่าเพลงช้าอย่างเส้นเรื่องเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับผม หรือว่าแม้กระทั่งตั้งแต่นาดาวมิวสิกอะไรอย่างเงี้ย It's okay not to be alright หรือว่าเป็น I do it how you like it เนี่ย ก็จะเป็นเพลงฟังแบบว่า medium ช้าๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วเลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าสมมุติเราอยากทำเพลงเร็วขึ้นมาเนี่ยมันอยากมีเรื่องอะไรที่อยากจะเล่าบ้างอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าเอ้ย เล่าเรื่องแบบเสนอตัวละกัน เพราะว่าเหมือนเวลาแบบเราเจอคนที่เราแบบเราชอบอะไรเงี้ยเราก็คงแบบอยากเสนอตัวไปดูแลเขานิดหน่อยอะไร
เออประสบการณ์ยังไงบ้างมันมีประสบการณ์มันต้องมีเรื่องราวประสบการณ์
ไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้เลย ไม่เคยบอกว่าแบบชอบใครเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออมีแต่เขามาชอบเหรอ
เขามาชอบบ้างก็มี
อ่า
ก็เลยต้องเสนอตัว
ก็เลยต้องเสนอตัวครับผมก็
คุยอะไรกับพี่ไฮายคะเรื่องเพลงเรื่องคุณทำเพลงอะไรของพี่ไฮาย
เป็นพี่ไฮครับพี่ไฮ Paper Planes ก็ พี่ไฮอาภาพร
ไม่ได้ค่ะไม่เกี่ยว
เอว26อก35ไม่เกี่ยว ก็ได้พี่ไฮ Paper Planes มาทำให้ครับผมก็ปรึกษาพี่เบลเนี่ยแหละครับว่าเอ้ยถ้าสมมุติเพลงเร็วอย่างเงี้ย beat ประมาณเนี้ยแล้วก็มี reference ที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับคิดว่าใครน่าจะเหมาะกับการที่แบบมาทำสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่เบลก็เลยบอกว่าเอ้ยงั้นเป็นพี่ไฮดีกว่าไหมเพราะว่าพี่ไฮอ่ะเขาก็ทำเพลงมาเยอะนะจริงๆคือนอกจากทรงอย่างแบดอย่างเงี้ยที่จริงแบบงานอื่นๆของพี่ไฮอะไรเงี้ยก็จะเป็นเพลงที่มีจังหวะแล้วก็เป็น beat ที่ค่อนข้างมีความ unique เฉพาะตัวครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอาพี่ไฮมาน่าจะเป็นอะไรที่สนุกแล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับผู้ฟังทุกคนครับ
แล้วตอนคุยกันแบบคลิกคลิกกันเลยไหมคะพี่พีตอนทำงานด้วยกัน
ก็คลิกนะครับก็เหมือนเราไปนัดกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พยายามทำ mood ให้มันดูแบบเป็นกันเองที่สุดอะไรอย่างเงี้ยละลายพฤติกรรมให้ได้มากที่สุดเราจะได้แบบเข้าใจกันและกันแล้วพี่ไฮเขาจะได้แบบว่าแปลในสิ่งที่พี่อยากได้อะไรอย่างเงี้ยลงไปในเพลงนี้ให้ได้มากที่สุด
เล่าเรื่องอะไรให้เขาฟัง story
เสนอตัวเหรอฮะ
เออ
ข้อเสนอของเราคืออะไร
ข้อเสนอของเรา
คือจำไม่ค่อยได้มันเป็นเรื่องตอนเด็กๆแบบมีพิรุธแบบว่าเรื่องตอนเด็ก
อ่า
ช่วงไหน
ๆช่วงแบบมัธยม puppy love อะไรอย่างงี้แบบเหมือนเราไปเจอแบบคนที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยครับผมเรารู้สึกว่าเอ๊ะเขาก็ชอบเราเหมือนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราชอบกันละกันอะไรเงี้ยงั้นเราลองมาคุยกันไหมงั้นฉันถ้าเธอไม่เริ่มฉันเสนอตัวก่อนละกัน
อ่า
คนที่ชอบตอนนั้นลักษณะยังไงนะคะ
โอ้โห
ลง detail ละ
ลง detail เหรอฮะ ก็จะเป็นชาวเอเชีย เป็นชาวเอเชีย
กว้างมาก
กว้างๆกว้างๆผมสีเข้ม
โอเค
เออ
ตาตาตา
ตามีตาสองข้าง มีหูสองอัน
ต้องร้องเพลงเพราะไหมคะ
ร้องเพลงพอไหม เขาก็เรียนร้องเพลงเยอะอยู่
เขาต้องมีซิงเกิลด้วยมา
ซิงเกิลเหรอครับ ซิงเกิลแปลว่าโสดหรือเปล่า
อ่า
เปลี่ยนเรื่องไปเลย
ฉีกฉีก
ตอนนี้เขาเป็นศิลปินไหมคะตอนนี้เขา
ที่ อ่ะพอ
อะไรนะครับ
เป็นศิลปินไหมคะตอน
ตอนนี้เขาเป็นศิลปิน
เออ
ตอนนี้เขาเป็นศิลปินไหม ศิลปินตัวจริงไม่นับกันที่ยอดวิว
อ่า ไม่ตายจริง
อ่ะกลับมาอีกทีหนึ่งกลับมาที่พี่ไฮอีกทีหนึ่ง
ไม่ตายไง ไปเรื่อยๆเลย
ก็เป็นเรื่องตอนเด็กๆเป็นเรื่องตอนเด็กๆครับผม แบบว่าแบบดึงเชิงไปดึงเชิงมางั้นอ่ะเราเริ่มเลยละกัน
พอพี่ไฮเขียนมีบีทมามีอะไรมานี่พีมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าอะไรไหมคุยกับพี่เบล
ก็มีครับ มีหลาย draft มากเลยครับผม จริงๆ เสนอตัวจริงๆ มีเวอร์ชั่นแบบ 3-4 เวอร์ชันเลยนะครับผม เราก็พยายามจะเลือกเวอร์ชันที่มันเหมาะกับพีมากที่สุด แล้วก็ตัวเนื้อเพลงอ่ะก็มีหลายเวอร์ชันเหมือนกัน ก็พยายามปรับมาให้มาได้เป็นเวอร์ชันนี้ได้มากที่สุดครับผม
คุยกับพี่เบลยังไงถึง grooming มันออกมาเป็นเวอร์ชันนี้
ก็เราพยายามหา wording ที่มันเข้าปากเรามากที่สุดแหละครับ บางทีเขาเขียนมาแล้วเขาอาจจะมองแบบนึง เราอาจจะมองอีกแบบนึงอะไรเงี้ย แต่เรารู้สึกว่าเราอยากได้คำที่มันเหมาะกับเรา เพราะว่าเราคือคนที่จะต้องไปร้องสิ่งนี้ หมายความว่าเราต้องสื่อสาร message นี้อะไรเงี้ยครับผมก็เลยพยายามจะหาคำที่มันเหมาะกับตัวพีมากที่สุด แล้วเวลาพูดออกไปแล้วแบบเราจะได้แบบไม่เขินอะไรอย่างเงี้ยครับ
ชอบท่อนไหนที่สุด
อู้
โอ้โห
ก็ชอบเวลาที่เธอทำตาเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นท่อนฮุกอะไรอย่างเงี้ยครับผม มันปลุกอารมณ์ข้างในยังไงไม่รู้
ปลุกอะไรมันปลุกพลังอะไรใน
ตอน
หวั่นไหวไงหวั่นไหว
ตัวเรา
เจอคนที่ชอบเราก็หวั่นไหวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ
ตอนร้อง inner มายังไงตอนร้อง inner มายังไง
ทำไม่เป็นคือแบบต้องให้แบบพี่ๆช่วยบีฟอะไรอย่างเงี้ยเพราะปกติจะแบบเป็นคนแบบชอบสวดมนต์
โอ้โห
เออ ที่ผ่านมาคือ MV ต่างๆของ PP คือเขาเรียกว่าไม่ใช่ตัวตนเราเลย
คือก็ครึ่งครึ่งละกันแบบอาจจะแบบไม่ค่อยแบบเป็นตัวตนพีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถนัดเรื่องแบบการแบบเซ็กซี่ขายอะไรอย่างงี้ไม่มีเนาะ
ไม่เข้าใจ
เออ
มันฝืนตัวเอง
ใช่2-3 ปีนี้เพิ่งมาเข้าใจคำว่าเซ็กซี่
ยังไงที่ผ่านมาไม่ได้เป็นสายเซ็กซี่เลย
ไม่ได้เป็นสายเซ็กซี่เลย แต่ว่าจะเป็นคนแบบมินิมอล
เออ
เพราะว่าอากาศมันร้อนเราก็เลยรู้สึกว่าแบบถ้าเราแต่งตัวแบบอย่างเงี้ยพี่ร้อนมากๆแล้ว
มินิมอลเหมือนพระเอก MV ไหมคะ
มินิมอลเหมือนพระเอก MV
เพลง MV นี่ส่วนตัวอีกไหมคะพี่พี
ไม่มีเรื่องส่วนตัวพี่ทุกอย่างเป็นเรื่องงาน ตั้งแต่แบบพี่อาเล็กพี่นายทุกอย่างเป็นเรื่องงานหมด
อย่าล็อกแรก
พี่กลับมาในเรื่อง
เออ
พี่มีพิรุธเหรอ
ของเพลง พี่กลับมาในเรื่องของเพลงที่ท่อนไหนที่ร้องยากที่สุดสำหรับพี่
ก็อาจจะเป็นท่อนแรปมั้งครับ เพราะว่าเหมือนรอบนี้ก็จะเป็นแบบก็ก้ำกึ่งแล้วกันอาจจะไม่ใช่แรปแบบแรปมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าด้วย beat ที่มันเร็วขึ้นด้วย แล้วก็เนื้อหาที่มันอยู่ในนั้นด้วยแบบการงับคำต่างๆอะไรเงี้ยพี่ว่าท่อนนี้อาจจะยากที่สุดครับ
ถือว่า
มีหนึ่งคำที่เป็นของกิ้นด้วยใช่ไหม
อะไรนะครับ
มีหนึ่งคำที่เป็นของบิวกิ้น
บ้าจริง
อ่าทำไมเลือกเขามาร้องเพลงนี้
คือตั้งแต่ได้ยิน draft นี้มาแล้วก็รู้สึกว่า พอหลังจากที่มันจะเป็นท่อน high note ใช่ไหมครับผมมันก็จะมีท่อนว่าบ้าจริงอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ ถ้าเป็นบิวกินมาร้องคำนี้ก็น่าจะแบบน่าจะดูแบบเข้าดีด้วยดูน่ารักดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็อยากให้เขาแบบมาเป็นส่วนหนึ่งของงานเราด้วยอะไรเงี้ยเพราะเหมือนงานนี้เราก็ตั้งใจกันมากๆครับผม
ให้เขาร้องคำเดียวเองเหรอ
คิดถึงเขาคนแรกเลย
อะไรนะ
ร้องคำเดียวเลยทั้งเพลง
คนเดียว
ร้องเกินเขาคิดค่าตัวสิพี่
นี่ฟรีเหรอ
อะไรนะครับ
ฟรี
เขาร้องให้ฟรีเหรอ
จ่ายเท่าไหร่จ่ายค่าตัวเขาเท่าไหร่
จ่ายค่าตัวเขาเป็นกำลังใจแล้วกันเป็นกำลังใจให้กันทุกวัน
เออ
กี่เทคคะบ้าจริงคำเดียว
กี่ take น่าจะประมาณ 2-3 take นะครับผมเหมือนตอนแรกเขาให้เขาอัดบ้าจริงมาแต่ว่าเหมือนเขายังไม่ได้ฟังทั้งเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบไม่เข้ากับ
อืม
mood ของเพลงจนโอเคเพลงเราเสร็จแล้ว mix เสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็ให้เขาไปอัดบ้าจริงอีกรอบเดี๋ยวสิ่งนี้ก็จะอยู่ใน behind the scene ครับผมทุกคนก็จะได้เห็นกัน
คิดถึงเขาคนแรกเลยหรือเปล่า
อะไรนะครับ
คิดถึงเขาคนแรกหรือเปล่าคำนี้ต้อง
ก็คิดถึงเขาคนแรกทุกวันอยู่แล้ว
อืม
อันนี้ตัวตนเราไหมฮะ
อะไรนะครับ
อันนี้คือตัวตนเรายัง
เขาบังคับพี่เบลมองอยู่
อ๋อเป็นสคริปต์สคริปต์
เป็นสคริปต์
อ่า
จริงบ้าจริง
บ้าจริง
บ้าจริง
เออ
MV อีตันค่ะ
อีตันเหรอครับ
พระเอก MV เรา
ก็เป็นได้น้องอีตันมาเล่นเป็นพระเอก MV ให้ครับก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับน้องอีตันหลายๆงานและได้เจออีตันตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเป็นตัวพีกับน้องอีตันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นเคมีใหม่ๆดีเพราะทุกคนอาจจะเห็นแบบ ปกติพี่จะเลือกแบบพระเอก MV ก็จะเป็นคนที่โตกว่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยตัวใหญ่กว่าหรือว่าจริงๆแบบ body อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความแบบ masculine กว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้รอบนี้ได้อีตันมาก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็เป็น dynamic ที่มันน่าสนใจแล้วก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีครับ
อืม
ไปถูกใจเขายังไงคะคนเนี้ย
ถูกใจอีตัน
อีตันเนี่ยเออแบบว่ามองแล้วแบบอุ้ยเออใช่เลยเหมาะเป็นพระเอก
มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวไงพี่ คือถ้าให้ตอบใน part ส่วนตัวคือพี่ก็คือตอบคำถามไม่ได
ช่วยสาบานหน่อยได้ไหมคะ
้ แต่ว่าในเนื้องานแล้วกันในเนื้องานอะไรเงี้ยในเนื้องานเราก็รู้สึกว่าได้อีตันมามันน่าจะเป็น dynamic ที่มันใหม่เนี่ยแหละครับผมแล้วก็อยากลองดูอยากลองอะไรใหม่ๆดูใน MV ใหม่ครั้งนี้ครับผม
แล้วใครเป็นคนเลือกอีตันคะพี่พี
พี่เลือก
เออ
อ่า
จบ
ทีมเลือกมาก่อนนะผมแล้วพี่ก็มาเลือกด้วยจริงๆมีหลาย
อ๋อ
choice มากๆครับก็เราก็จะมีแบบในส่วนของในแบบฮ่องกงในแบบอะไรอย่างนี้มีแบบหลายๆ
เออ
choice มากๆครับแต่ว่าสุดท้ายรู้สึกว่ามันลงตัวสุดแล้วก็น่าจะเข้ากับพีได้มากที่สุดก็น่าจะเป็นน้องอีตันเนี่ยแหละครับ
คุยกับเขายังไงฮะตอนที่แบบมาเป็นมาตอนมาถ่ายทำวิดีโอไอ้ MV
อะไรนะครับพี่
ตอนมาถ่ายทำ MV คุยกับเขายังไงฮะสื่อสารกันยังไง
ก็ปกติใน MV หลายๆอันเราก็จะมีการเวิร์กช็อปกันมาก่อนใช่ไหมครับแต่ว่าด้วยรอบนี้ด้วยคิวของน้องอีตันด้วยคิวพีเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้แบบ เกิดสิ่งนี้ยากอะไรเงี้ยก็เลยมาเจอกันอีกทีหน้างานเลยเราก็พยายาม จะคุยกับเขาให้ได้มากที่สุดเนี่ยแหละครับผมพยายามแบบละลายพฤติกรรมพยายามทำให้แบบเขาเข้าใจว่าแบบเอ้ยเราแบบ เราแบบเรามาทำงานกันนะ เรามีความสุขด้วยกันนะ เราอยากให้ mood การถ่ายทำหรือว่า บรรยากาศในกองอย่างเงี้ยมีความสุขมากกว่าครับผม
งั้นแสดงพีเก่งมากนะดึงเคมีเคใจเขาออกมาได้
ก็ไม่รู้ไงมันเป็น brief อ่ะพี่หนุ่มทำไม่เป็นเหมือนกัน
ใครชวนใครคุยก่อนพี่น้ำมาปุ๊บคือเราชวนคุยเลยไหม
ก็ชวนพีก็เป็นคนชวนเขาคุยเนี่ยแหละครับผมก็อยากทำความรู้จักเขาอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเอ้ยอีตันเป็นยังไงเรียนที่ไหนมาโอเคไหมวันนี้สบายไหมอยากกินอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
take care อย่างดี
take care take care อย่างดีครับ
เขาพูดเก่งไหมคะคุณตั้นเนี่ย
อีตันก็จะเป็นคนเงียบๆครับผมเขาจะเป็นคนเงียบๆเขาก็จะเป็นคนแบบมีแบบโลกส่วนตัวสูงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราได้คุยได้รู้จักกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่น่ารักมากๆ
เงียบ
แล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นงานแสดงแรก ๆของอีตันด้วย แล้วอีตันก็คือมีความเป็น professional มากๆครับผมแบบเหมือนหลายๆซีนที่เราเข้าซีนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็มีmagic moment เหมือนกันที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีอีตันก็มองเราแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ยกตัวอย่าง
เขา เออ
ซีนไหนที่ magic
ซีนไหนคะ
อะไรนะ
moment
อย่างสมมุติซีนที่แบบว่า ทุกๆซีนที่เราจะต้องอยู่ใกล้กันอะไรอย่างเงี้ยหรือพี่จับปากเขาหรือว่าแบบมีskinship กันอะไรอย่างเงี้ยอีตันก็จะมีแบบการส่งสายตามาที่เรารู้สึกว่า เอ้ยก็เก่งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่เกรงความเป็นพีพีเลยเหรอ
อะไรนะครับ
เขาไม่เกรงความเป็นพีพีเลย
เขาน่าจะยังไม่รู้จักพีพีด้วยมั้งครับ
โอ้โห
เออแต่ละคน
เป็น MV ของเศรษฐีนี่จริงป่ะคะ
อะไรนะครับ
เป็น MV ของเศรษฐีนี่จริงป่ะวะ
เศรษฐี
เศรษฐินี
เศรษฐีนี
เออ
ว่า
ทะเลทราย
พูดไปเรื่อยอ่ะพี่
เออ
เออ
มันเป็นเรื่องของการแบบความตั้งใจมากกว่าครับผมอยาก
เออเขาบอก MV นี้ซื้อบ้านได้หนึ่งหลังจริงหรือเปล่า
เออพี่กิ้นก็แซวบอกว่าเนี่ยถ้าไม่ใช่เศรษฐีทำไม่ได้นะ
ซื้อ ก็ไม่แพงเท่ารถพอชเขาหรอก คนอะไรอ่ะมีแขนก็มีสองแขนมีรถต้องห้าหกคัน
เออ
งงมาก
อันนี้คือลงทุนหนักสุดเลยไหมพี่พี
ก็
MV
ถือว่าลงทุนหนักสุดไหมก็ลงทุนเยอะพอสมควรครับผมแต่ว่าจริงๆสิ่งที่สำคัญมากกว่าคือแบบเหมือนเราตั้งใจทำงานให้มันดีที่สุดมากกว่าเราไม่ได้มองว่าแบบเฮ้ยจะต้องลงทุนเงินเท่านี้เท่านี้เท่านี้แต่ว่ามันมองตามความ make sense มากกว่าว่าจริงๆ MV นี้เราอยากได้อะไรแล้วก็ element ต่างๆเหล่านั้นอ่ะมันต้องมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย budget มันก็เลยแบบว่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่า สิ่งที่อยากได้แล้วก็สิ่งที่สำคัญจริงๆคือรอยยิ้มของแฟนๆมากกว่าหลังจากให้ได้ดู MV นี้ครับ
เสื้อผ้าลุคของเราใน MV ก็ทุ่มทุนสร้างเหมือนกัน
ครับผมเสื้อผ้าก็ต้องให้เครดิตพี่แนนครับผมพี่แนนนิสก็เป็นสไตลิสต์มาให้ครับก็พี่แนนเขาก็
ได้
ดูคอนเซปต์ของเพลงฟังเพลงดูคอนเซปต์ผ้าต่างๆที่คุยกับผู้กำกับ director เน็ตเนี่ยแหละครับผมแล้วเขาก็ตีความเซตต่างๆออกมาเป็นเสื้อผ้าอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันครับผม
ค่อนข้างใช้ CG เยอะมาก
ถือว่าเป็นตัว
MV ตัวนี้
ใช่ครับก็หลักๆก็เน้นเป็น CG เนี่ยแหละครับผมเพราะว่าเหมือนคอนเซปต์เราคือเราอยากได้เป็น Fallen Angel เนาะหมายความว่าเป็นนางฟ้าที่ตกลงมาอย่างเงี้ยครับผมตกลงมาแบบเพื่อมาตามหารักแท้คือเธอ
อันนี้สคริปต์หรือคิดเองครับบทตรงนี้
อะไรครับ
อันนี้
อ่า
ครึ่ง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 
คือโอเค
คิดเองบ้างถ่ายไปบ้าง
เออ
จริงบ้างไม่จริงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออโอเค
ได้ทีมไหนมาทำ
รอดู
MV ให้ครับ
ได้ทีมเป็น Director Net ครับผมชื่อพี่เน็ตครับก็ได้มาทำMV ตรงนี้ให้ครับผมก็ผลงานอื่นๆของเขาก็ทุกคนก็ได้เห็นกันแบบว่า 4EVE อะไรอย่างเงี้ยแบบก็จะมีแบบศิลปิน
อืม
T-pop หลายๆคนที่ได้พี่เน็ตมาทำครับ
โอ้โห reference มันดูแบบ global มากมันดูแบบอินเตอร์ม
เออใช่มันเป็นยกระดับ
มันดูอินเต
าก
เออ
อร์มาก
อืม
ก็ตั้งใจแหละครับมันคือความตั้งใจมากกว่าเราก็รู้สึกว่าในฐานะศิลปินเราอยากทำงานพัฒนาผลงานตัวเองให้มันดีขึ้นดีขึ้นให้ได้ไปมาตรฐานที่มันสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
อืม
คือจริงๆ MV ของ PP คือนอกจากต้องรู้ว่าพระเอกคือใครเนี่ยเสื้อผ้าหน้าผมด้วยอันนี้คือวางลุคว่าเราเป็น
ครับ
fashionista แบบนั้นเลยไหมคะ
ก็ถือว่าทำการบ้านแล้วกันครับผมก็หลายๆอย่างที่ได้คุยกับสไตลิสต์อะไรเงี้ยเราก็ถามเขาแล้วว่าโอเคเราอยากได้
อืม
ผมสีอะไร
เออ
เราอยากได้ชุดเนี้ยเราควรจะอยู่ในควรใส่กับรองเท้าอะไรหรือควรจะทำไงเพราะว่าทุกๆอย่าง element detail ต่างๆเหล่านี้มันก็สำคัญมากครับผม
อืม
เพราะว่าอย่างบางซีนอย่างเงี้ยเราไปเต้นอยู่ในทรายเราควรจะเป็นรองเท้าไงถ้าเป็นส้นเข็มมันก็อาจจะแบบลำบากต่อการ movement หรือเปล่าลำบากต่อการเต้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือซีนเททรายจริงๆแล้วมันแบบมันควรจะแบบ ดูพลิ้วไหวไหมมันควรจะแบบว่าดูมีลมไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามจะเลือก matching เสื้อผ้า match ให้เข้ากับ setting ด้วย matching เสื้อผ้าให้เข้ากับทุกๆอย่างที่อยู่ใน MV ด้วยครับผม
อืม
ถ้ามองในเรื่องของแฟชั่นตอนนี้ทุกคนก็มองแบบ PP เป็นแบบอย่างหลายหลายด้านเลยอย่างเมื่อก่อนอย่าง ไม่นานมานี้ก็ไปปารีสมา
ครับผม
ของ Balenciaga คืออันนั้นคือเราได้เลือกชุดเองไหมคะถ้าไปที่ของถ้าไปต่างประเทศอะไร
ครับ ก็ ครับผมก็หลายๆงานทุกๆงานก็จะได้เลือกชุดเองเนี่ยแหละครับแล้วก็
อืม
อย่างที่ Balenciaga ล่าสุดที่ Paris Fashion Week อย่างนี้ก็ทุกคนที่เห็นแบบใส่ชุดสีแดงอะไรอย่างนี้อันนี้ก็เป็นแบบเป็นความบังเอิญเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วเราเลือกลุคไปประมาณ 3-4 ลุคครับผมแล้วก็พอไปถึงวัน
อืม
fitting ที่นู่นเนี่ยเราก็ได้เจออีกหลายๆลุคเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทาง Balenciaga เขาก็เสนอลุคสีแดงมาบอกว่าอยากลองดูไหมแบบ
อืม
มันอาจจะเข้ากับ you นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยก็น่าสนใจน่าลองดีมันคือความท้าทายของเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคจับมา fitting แล้วลองดีกว่าพอลองแล้ว compare กับทุกๆลุคที่เราเลือกมารู้สึกว่าเอออันเนี้ยแหละมันแบบมันใหม่ที่สุดแล้วก็ perfect ที่สุดครับผมเพราะว่าหลายๆลุคที่ทุกคนเห็นก็อาจจะแบบเป็นแนวแบบโทนสีดำหรือว่าแบบอาจจะเป็นสีที่แบบเป็นแบบ dark tone หน่อยอะไรอย่างเงี้ยรอบนี้ก็มาเป็นแบบว่าสี
สีแดง
แดงเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะจริงๆคือพอมันจะมีคนพูดกันว่ายาย่าเลือกไม่ค่อยได้ต้องใส่อันที่แบรนด์แบบส่งมานี่แหละ
ยาย่าอยู่นี่ไง
โอเค
<laughs> แต่พีพีเลือกได้ไหม
เราเป็นพีพีก่อน
อ๋อเป็นพีพี
เออ
เออ
แล้วพีพีเลือกได้ไหมเพราะว่าอย่างแบบลิซ่าเลือกได้จะ match ยังไงก็ได้ไม่ต้องแบบตามแคทวอล์กมาก
พี่ว่าจริงๆมันอยู่ที่ condition มากกว่าครับผมจริงๆถามว่าเลือกได้ทุกๆครั้งไหมก็อาจจะไม่ใช่นะครับหมายความว่าอย่างงานนิตยสารอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งเราก็ไม่สามารถจะ matching look เองได้เพราะว่ามันก็คือลุคที่ทางแบรนด์ต้องการจะ present แล้วก็เป็นลุคที่ทางนิตยสารต้องการจะถ่ายทำด้วยอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผมส่วนตัวพี่เองแล้วก็ ที่ประสบการณ์ที่เจอมาอะไรอย่างเงี้ยก็ตัวเพลงก็สามารถเลือกได้ครับผมก็เลือกได้บางชิ้นละกันว่าโอเคเราอยากได้ชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้แต่เขาก็อาจจะมีขอบ้างว่าเฮ้ยงั้นช่วยถือกระเป๋าใบนี้ได้ไหม หรือถ้าอยากใส่ลุคเนี้ย รองเท้าขอเป็นตัวนี้ได้ไหมอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผม
แสดงว่าจริงๆในส่วนของพีคือเรียกว่ามีการคุยกัน
ก็มีการคุยกันครับผม
ระหว่าง ตัวพีกับตัวแบรนด์เนาะ
ตัวพีกับตัวแบรนด์ก็จะคุยกันตลอดครับผมแล้วก็มีทีมงานที่แบบน่ารักมากๆจริงๆทีมงาน Balenciaga ทุกๆคนน่ารักกับพีมากครับผมไม่ว่าจะเป็น Headquarter ฝั่ง Paris หรือว่าเป็นฝั่งสิงคโปร์เองก็ตามอะไรเงี้ยก็จะมีความแบบน่ารักแล้วเราสนิทกันเหมือนเป็นพี่เป็นน้องอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผมเขาก็จะช่วยเหลือพีในทุกๆด้านครับ
แต่ว่าจริงๆ
อ่ะปีกลับมา MV เรื่องท่าเต้นอีกทีหนึ่ง
ครับ
ยั่ว
นี่ล่ะนี่ล่ะ
ยั่วยวนด้วย
อายุ
ยั่วยวน
เยอะๆแต่ว่าอะไรอ่ะพี่หนุ่มเมื่อกี้ฟังไม่ชัด
ยั่วยวน
นั่นแหละค่ะยั่วยวนค่ะ
ยั่วยวนยั่วยวนยั่วยวนครับผม MV ท่าเต้น
ก่อนท่อนบ้าจริง
ก็ได้ทีม Harlem Shake เหมือนเดิมครับผมเป็นครูอ้ำครับก็ work กับครูอ้ำมาทุกๆงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะพยายาม develop ตัวเองกับครูอ้ำมาทุกๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยครูอ้ำก็เป็นส่วนสำคัญมากนะครับผมที่แบบเหมือนช่วย develop พีในฐานะศิลปินด้วยเพราะว่าทุกๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าแบบก็อาจจะไม่ค่อยแบบถนัดเรื่อง movement เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งครูอ้ำก็จะช่วย cheer up แล้วก็พยายามหา way ต่างๆให้มัน matching choreograph เนี่ยให้มันเข้ากับพีให้ได้มากที่สุดแล้วก็เข้ากับเนื้อเพลงตรงนี้ให้ได้มากที่สุดด้วยครับ
แต่พีพีเต้นแข็งแรงขึ้นนะคะ
เต้นแข็งแรงขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
นั่นไงพี่เขาเต้นได้นะให้เขาเต้นให้ดูได้เลยค่ะเพลงใหม่
ใช่ โอ้
มันก็ต้องมีพัฒนากันบ้าง
เออ
ครับผมก็ฝึกซ้อมหลายๆครั้งเหมือนกันครับ
ค่ะ
อย่างบางครั้งที่ทุกคนเห็นแบบว่าเฮ้ยแบบไม่มีตารางงานหรืออะไรเงี้ยเราก็จะเอาเวลาตรงเนี้ยแหละครับไปซ้อมร้องด้วยไปซ้อมเต้นด้วยแล้วก็พยายาม ไปซ้อมหาแบบหาอะไรใหม่ๆในโชว์ด้วยครับ
ค่ะตอนนี้เริ่มกลายเป็นไวรัลแล้วหลายคนไปเต้นตามเยอะมาก
เออเต้นตาม
ดีใจครับดีใจอยากให้ทุกคนไปลองเต้นตามเพราะว่าเพลงเนี้ยแบบตั้งใจจริงๆครับผมแล้วก็ทีมงานหลายๆคนก็คือเหนื่อยกันมากทุกคนทำกันบ้านกันเยอะมากๆครับผมสำหรับเพลงนี้
เต้นยากไหมพี่พี
อะไรนะครับ
เต้นยากไหม
ไม่ยากนิดๆหน่อยๆแบบมีขยับแบบว่ากรุบๆกริบๆครับผมก็สามารถไปดูกันได้นะครับใน
เออ
Challenge ใน TikTok ก็สามารถไปดูได้แล้วว่าแบบเอ้ยท่าเต้นจะเป็นยังไงนู่นนี่นั่นแล้วเดี๋ยวตัวพี่เองกับทีมงานก็เดี๋ยวจะอัพสอนท่าเต้นเนี่ยลงไปด้วยครับผมก็เร็วๆนี้แหละครับเดี๋ยวรอติดตามกันได้หมดเลยครับ
หนึ่งคอมเมนต์สำหรับพี่กินที่ challenge มาแล้วกับพี่
เออ challenge แล้วนี่
เขาก็เต้นเป็นงาน
<laughs>
เพราะว่าอะไรที่แบบเกี่ยวกับพีอ่ะ เขาก็ไม่ได้จะ
เออเออเออมาละอ่ะอย่าเพิ่งค่ะ
เพลงเศร้ามาแล้วพี่ครับ
มาละ
แป๊บนึงค่ะน้อง
มาเลยค่ะ
มา
เริ่มค่ะ
ขอน้ำตาหยดฝั่งซ้ายนะลูก
ทำไมอ่ะ มันเศร้าขนาดนี้เลยเหรอ
ซ้ายต้องซ้ายเท่านั้น
ต้องทรายเท่านั้นเรื่องเศร้า
คือเขาไม่
เขา challenge เป็นยังไงน้ำตาไหลเลยเหรอเพราะเขา
เออ
challenge ให้เราทีอ่ะ
เขาก็ challenge เนี่ยแหละครับผมเขาก็มาช่วยเต้นน่ารักก็มาช่วยโปรโมทเพลง
โอ้ยกลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
หลายอารมณ์มากเลยอะงงไปหมดละ
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ใช
เอ่อ
เพราะว่าเมื่อกี้แบบอากาศมันเปลี่ยน มันแบบส่งผลต่ออารมณ์นิดนึง
พี่กินคอมเมนต์ว่ายังไง
มีคนแซวว่าถ้าเกิดพี่กินเต้นได้แสดงท่าเต้นไม่ยากแล้วแหละไม่ยอยนะ
ถ้าพี่กินเต้นได้ทุกคนเต้นได้
ใช่
เพราะว่าพี่เบลก็จะเต้นเหมือนกัน
อ่า
มาชวนพี่เบลค่ะ
ซึ่งวันนี้
คนดังมาก
พีพีและพี่เบลจะเต้นโชว์
ไม่ เออไม่ใช่
จะเต้นโชว์
วันนี้เลย
หลังสัมภาษณ์เสร็จเออหลังสัมภาษณ์
รอดูได้เลย
เออ
เสร็จต้องไปชวนพี่เบลมาเต้นนะ
พี่เดียวต้องเต้นเท่านั้น
เนี่ยบอกเดี๋ยวพี่เบลเข้ามาตอนนี้เลย
พร้อม insert
เออ
อย่างน้องเอบิเกลแบบ shot feel เราเหมือนกันค่ะใน
อบิเกล
พี่เกล
อบิเกลบอกว่าทำไมพี่เขาใส่ชุดว่ายน้ำ ก็น่ารักครับผม
ตอนนั้นรู้สึกยังไงพี่
เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่พี่ได้เจอน้องอบิเกลเลยติดตามมาตั้งนานแบบน้องเขาน่ารักมากแล้วก็เห็นแบบน้องเขาตามแบบโซเชียลต่างๆอะไรเงี้ยมาเจอก็รู้สึกว่าน้องเขาน่ารักแล้วก็เอ็นดูครับผม
ค่ะจะไปสุด
แต่ว่าตอนแรกก็จะชวนแบบว่าพี่สายฟ้ากับพายุมาเล่น MV
เออ
เออ
แต่ว่าพี่ชมอาจจะว่า
ก็ MV หน้าพาแอบิเกลมา
รอ MV หน้ารอ MV หน้า
เออ
ค่ะ
ช่วงนี้ปล่อยบ่อยเหมือนกันนะป่วยป่วย
ป่วย
ป่วย
ป่วยป่วย
คือจริงๆมี
ป่วยบ่อย
วันนี้เป็นไร
ปล่อยบ่อย
แฟนคลับว่าเรา
วันนี้เป็นอะไร
ปล่อยโป๊ะปล่อยโป๊ะ
ฉีดมา
ป่วยบ่อยเป็นที่จริงพี่มีโรคประจำตัวครับผมอย่างที่ทุกคนแบบรู้ๆกันทุกๆครั้งที่พี่บินหรือว่าทุกๆครั้งที่แบบไปทำงานต่างประเทศอากาศเปลี่ยนบ่อยอะไรอย่างเงี้ยกลับมาทุกครั้งก็จะแบบมีอาการป่วยบ้างเจ็บคอบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าตัวเพลงพี่เป็นโรคไซนัสอักเสบครับแล้วก็มันเป็นเรื้อรังมาแบบสักพักนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็พอเราพักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกลับมาครับ
อืมอืม
เพราะว่าอย่างทุกๆครั้งที่เราไปทำงานต่างประเทศอะไรเงี้ยคือส่วนตัวเป็นคนนอนหลับยากครับผมอาจจะมี jet lag บ้างแบบ
อ่า
เวลามันปรับไม่ตรงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบไปไปมามาแวบๆไปไปมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีป่วยบ้างครับ
มีคนเสนอตัวดูแลหรือยัง
ได้คนใช่
เออ
มี มีคุณหมอ <laughs> มีคุณหมอที่โรงพยาบาลต่างๆ
เออ
ปกติอาการหนักสุดประมาณไหนพี่พีเวลาอาการมัน
แต่แฟนคลับเป็นห่วงเรามากนะ
อืม
กำเริบลูก
อาการมันกำเริบเหรอครับมันก็จะเพลียๆครับผมมันก็จะมึนๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนแบบป่วยปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็บางครั้งก็มีแบบหนักๆเลยก็อาจจะมีไข้อะไรอย่างเงี้ยเสียงแห้งคอแห้งบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าน้ำมูกมันก็จะไหลลงคอตลอดเวลาครับผมมันก็จะมีการระคายคอครับ
อืม
มันเป็นปัญหาเวลาร้องเพลง
เออมันกระทบไหม
ก็เป็นครับเป็นปัญหาหลายๆครั้งเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าทุกๆครั้งที่เราได้มีโอกาสเดินทางไปเจอแฟนๆที่ต่างประเทศหรือไป music festival อะไรเงี้ยมันก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับพีด้วยแล้วก็ทุกๆครั้งเราก็อยากจะไปเจอแฟนๆทุกคนเนี่ยแหละครับผมอยากจะไปให้ความสุขกับเขามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามเตรียมตัวเองให้ดีที่สุดวิตามินก็คือกินวันละประมาณเป็น10 เม็ดครับผมเพราะว่าอยากแบบโดบให้ตัวเองแบบว่าแบบ boost immune system ให้มันแบบว่าดีให้สุขภาพมันแข็งแรงครับ
แต่ทุกครั้งค่ะพีพีก็แบบสปิริตขึ้นเวทีทุกครั้งเลย
ใช
ครั่บ
เวลาที่ป่วย
ก็เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วคือเราถามว่าเราป่วยเราก็ป่วยแหละครับผมแต่แฟนๆที่มารอเรามากกว่าบางคนมาตั้งแต่แบบโอ้โหอย่างล่าสุดที่ไปที่มาเก๊าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ บนเวทีเนี่ยฝนตก outdoor ด้วยอากาศก็หนาวด้วย เราอะขึ้นไปบนเวทีเราอยู่ตรงนั้น2ชั่วโมงแต่แฟนๆที่อยู่ตรงนั้นมากกว่าที่เขามารอเราตั้งแต่ก่อนหน้าที่งานจะเริ่มก่อนเขาเตรียมตัวกันมาก่อนหน้านี้นู่นนี่นั่นคือเขาอยู่มานานมากแล้วเราอยู่บนเวทีเราอาจจะไม่ได้โดนฝนเยอะฝนอาจจะสาดมาบ้างแต่แฟนๆที่อยู่ข้างล่างอะที่เขาแบบใส่ชุดกันฝนแล้วเขาก็ยังมีความสุขร่วมจอยกับเราเราก็รู้สึกว่าตรงนี้มากกว่าที่เรารู้สึกว่ามันมีคุณค่ากับเรามากแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรเลยที่เราจะป่วยเพราะว่าเราพร้อมที่จะ ส่งความสุขแล้วก็ให้ความสุขกับทุกๆคนตรงหน้าเรามากกว่าครับ
แต่เขาค่อนข้างจะเป็นห่วงพีมากเลยนะเขาอยากจะให้พีได้พักผ่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยดูแลตัวเองเยอะๆอะไรเงี้ย
โอเคได้
หมดรับงานเลย
เดือนหน้าไม่รับงาน
อ่าเห็นไหมล่ะ
พักผ่อนล้วนไปทะเล แก้ผ้ารัวๆ
เอา เอาอีกแล้ว
หนูถามทีมยังลูก
อะไรนะฮะ
ถามทีมยังลูก
ทีมหยิกหลังอยู่อ๋อ ประกบหยิกหลัง ก็เดี๋ยวหาเวลาพักผ่อนเนี่ยแหละครับช่วงนี้ตะลุยงานกันไปก่อนแล้วก็ ถ้าเดี๋ยวมีเวลาว่างก็เดี๋ยวจะไปพักผ่อนแน่นอน
ปีนี้ก็มีแต่เพลงใช่ไหมพี่พีมีอะไรอีกไหม
มีอะไรผลงานปีนี้
มีอะไรอีกไหมผลงานหลังจากนี้ค่ะ
ก็มีนอกจากเพลงก็มี
เออ
ก็จะมีโปรเจกต์แบบว่าต่างๆที่พูดไม่ได้ ต่างๆที่พูดไม่ได้ครับผม
แต่มันมีโปรเจกต์ใหญ่ไม่ใช่เหรอโปรเจกต์ก็แบบ global
จะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ครับผมทั้งเป็นโปรเจกต์ จะพูดยังไงดีอะ
เกี่ยวกับอะไร
คือจะพูดยังไงให้ไม่โป๊อะไรอย่างเงี้ย
เป็นแบบการแสดงเพลง festival อะไรอย่างเงี้ย
การแสดงไหม
มีทั้งคอนเสิร์ตและการแสดงแล้วกัน
โอเคจุใจไปเลย
แค่นี้กับใครอะไรยังไงก็รอติดตามครับผมใกล้ๆแล้วใกล้ๆแล้วภายในแบบช่วงๆแบบ
เย็นนี้
เย็น
เย็นแบบ
ไม่ใช่
เย็นนี้
ใกล้ไป
30 วิ
สิเป็นนี้
ก็ในช่วงวีไม่ใช่ week นี้ประมาณแบบเดือนนี้แหละครับผมเดือนนี้เดือนหน้าอะไรอะ2-3 เดือนนี้ทุกคนก็จะน่าจะได้รู้แล้วครับว่าเป็นโปรเจกต์อะไรกับใครอะไรยังไง
เออ รอเขาประกาศเนาะ
คอนเสิร์ตต่างประเทศ
ใช่ครับ เป็นการทัวร์เป็น global ครับผมเป็น world tour
โอ้ทัวร์เลยเหรอ
ทั้งหมด400กว่ารอบ
หรอไปประเทศไหนบ้างคะ
ทุกๆประเทศและทุกเกาะบนโลกใบนี้
นี่
อันนี้ก็คือพาดหัวแล้วนะ
ประเทศสมมุตินะเชียงใหม่
อ่าแต่พี่อย่างพี่กิ้นเขาบอกว่าเออเขาดีใจที่ช่วงนี้พีแบบได้ทำงานเป็นตัวเองมากขึ้นมีความสุขในการทำงานมากขึ้นกว่าแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ก็ช่วงนี้ก็หันมาโฟกัสงานเพลงตรงนี้เยอะขึ้นมั้งครับหมายความว่าก่อนหน้านี้เราก็ทำหลายๆอย่างรัวๆมาด้วยไม่ว่าจะเป็น Asia Fan Meeting ด้วยเรามี Music Festival ด้วยพอเราได้จบ End Up Period นั้นไปแล้วเนี่ยเราก็กลับมาโฟกัสงานเพลงเราอะไรเงี้ยก็ได้ลงมาโฟกัสกับมันมากขึ้นได้ลงมา detail กับมันมากขึ้นครับผมว่าแบบเอ้ยจริงๆแล้วแบบเรามีประสบการณ์มาแล้วว่าโอเคเราควรจะพัฒนา develop ตัวเองยังไงเราควรจะไปข้างหน้ายังไงในทิศทางไหนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้ทำงานตรงนี้มากขึ้นได้กลับมาโฟกัสกับสิ่งนี้มากขึ้นครับผม
พอเป็นตัวเองมากขึ้นในการความสุขในการทำงานมันเพิ่มขึ้นไหมพี่
ก็เพิ่มขึ้นนะครับทุกๆครั้งอย่างงาน MV ล่าสุดอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นแบบมันเป็น motivation ให้พี่เหมือนกันนะครับผมก่อนหน้านี้อาจจะมีแบบว่าเฮ้ยเราอาจจะไปเจอกันตามงานอีเวนต์อาจจะเป็นงานเดิมๆที่แบบได้เจอทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยพอเราได้ทำอะไรใหม่ๆได้ลองสำรวจตัวเองได้ลองแบบพัฒนาแบบได้ลองทดลองอะไรใหม่ๆกับตัวเองอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สนุกดีแล้วก็ได้เพิ่มอะไรต่างๆในความเป็นตัวเองลงไปในงานมากขึ้นด้วยครับ
อืม
อย่างพี่พีทำงานหลากหลายทั้งแบบการแสดงแฟชั่นหรืออย่างพี่พีแบบเรานิยามตัวเองว่าเป็นอะไรยังไงบ้างไหมสำหรับ
เป็นดาวมหาลัย
เลิศ
เออ
เลย
เออ
เล
เป็นดาวเนาะ
ย
เป็นดาวมหาลัย
เป็นดาวมหาลัย
เออ
เป็น part กิจกรรมเป็นฝ่าย support เพื่อนๆ
เป็นได้ทุกอย่าง
ฝ่ายสันทนาการทำได้หมด
ทำได้หมด
อืม
ใครจ้างอะไรก็ทำ
เออ
ครับผม มีอะไรอยากทำอีกไหมล่ะครับ พี่ว่าหลายๆอย่างเลยนะครับมีอะไรหลายๆอย่างให้น่า explore อีกเยอะมากๆเลยแล้วก็อย่าง part การแสดงอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่พี่ก็ยังอยากทำอยู่ครับผมก็ห่างหายกันมาแบบว่าสักพักใหญ่ๆแล้วครับก็เดี๋ยวมีอะไรน่าตื่นเต้นน่าตื่นเต้นให้ทุกคนติดตามกันครับผม
เดี๋ยวรู้เองเมื่อบอกเนาะ
เดี๋ยวรู้เองเมื่อบอกอยากบอกก็บอกไม่อยากบอกก็ไม่บอก
อืม เออ
อะไรนะครับ
มีโอกาสซีรีส์คู่บิวกิ้น
นี่ล่ะ
คู่กับใครอ่ะ
เออ
อีตัน
บิวกิ้นแม่
ไม่อยากเล่นซีรีส์คู่อยากเล่นเป็นซีรีส์ขี้
แล้วเขาเราสามคนเหรอ
สามคน สามคน
สามคนไงเป็นแนวใหม่อาจจะเป็นแนวใหม่
เอ อ แล้วใครอีกคนน่ะเจ้าใครอีกคนมา
อะไรนะ
พี่ณเดชน์อีก
เติม
พี่ณเดชน์
คน
ก็จะเป็นพี่ณเดชน์ยาย่าพีพี
อ๋อ
ไม่อ่ะซีรีส์คู่อีกรอบแล้ว เป็นสองคู่อ่ะ
กล่าวก็
ครับผม
อ่ะฝาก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 
โอเคฝาก MV
อาฝาก
ครับก็
ฝากเพลงพี่พี
ฝากเพลงแล้วกันนะครับผมเป็นซิงเกิลใหม่นะครับเสนอตัวก็ปล่อย MV กันไปแล้วนะครับผมไปดูกันได้ที่ YouTube Channel นะครับ PP Krit Entertainment นะครับผมไปเต้นตามได้ที่ไปเต้น Challenge นี้ได้ใน TikTok นะครับผมและเพลงนี้ก็สามารถฟังได้แล้วที่ Streaming ทุกช่องทางเลยนะครับยังไงฝากด้วยจริงๆนะครับสำหรับซิงเกิลนี้ครับเสนอตัวครับ
ไหนที่สักท่อนที่สักท่อนที่เสนอตัว
สักท่อนค่ะ
เอาท่อนที่เราชอบเลย
แบบนิดเดียวนะฮะ
อย่านะ
เอานิดเดียวเลยใช่ไหมฮะ
อย่านะเอาเต็มเต็มหน่อย
อย่าบ้าจริงนะ
เอาเต็มๆหน่อย
โอเค
น่ะเห็นไหมล่ะ นี่ล่ะ
นี่แหละนี่แหละ
ท่อนฮุกท่อนฮุก
เอาสักท่อนหนึ่งให้มันแบบเออได้คุ้นหูหน่อย
ได้ครับก็เป็น Ooh ก็ชอบเวลาที่เธอทำตาเจ้าชู้มันปลุกอารมณ์ข้างในยังไงไม่รู้ Oh baby you're so fine I wanna make you mine ถ้าเธอยังไม่มีใครฉันขอเสนอตัว
PP Krit ค่ะ
เลิศพิธีกรด้านนู้น
ฝากด้วยครับขอบคุณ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 ครับ
ขอบคุณค่ะแล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะจะเป็นพี่เบลเต้นกับพี่เตอร์
เบลกับพี่ปีเตอร์
พี่เบลจะมาเต้นแล้วเย้
พี่อยู่ได้เลย
พี่เบลให้เหตุผลว่าช่วงนี้ข้อเข่าเสื่อมจะต้องเติมคอลลาเจนก่อน
สุดท้ายนะคะฝาก
ต้องบิวกินด้าน
อ่ะพี่มานี่ลูก
นู่นบิวกินหน่อย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ตรงไหน
พี่มาทางนี้ลูก